ครับสวัสดีครับผมบ่าวจักรพงศ์ครับจากร้านสะแตกตำครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับสิมาเสนอครับเมนูตำป่าครับจากร้านบ่าวจักรพงศ์ครับ นะครับขั้นตอนแรกนะครับใส่ปลาร้าเข้าไปนะครับใส่น้ำมะขามเปียกไปช้อนหนึ่งนะครับ บักนาวก็เปียงครึ่งครับมะเขือเทศน้อยครับมะเขือเทศใหญ่ครับใส่ง่ายๆนะครับสบายๆตามสไตล์เลยครับ ใส่หมักถั่ว อ่าคลุกเคล้านิดหน่อย ครับผู้ใดยังตำปลายังบ่เป็นครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งเลยพี่น้องครับง่ายๆครับ ผู้ใดได้น้ำปลาร้าบ่าวจักรพงศ์ไปแล้วนะครับผู้ใดได้น้ำยำบ่าวจักรพงศ์ไปแล้วนะครับผู้ใดยังตำปลาบ่เป็นนะครับให้เข้ามาเบิ่ง อี พี นี้ครับ ง่ายๆครับตำง่ายๆเลยครับจากร้านบ่าวจักรพงศ์ครับด้วยน้ำปลาร้าสะแตกตำครับ ผู้ใดอยากได้น้ำปลาแดกแซ่บครับผู้ใดอยากได้น้ำปลาแดกนัวพี่น้องครับ ให้ทักหาบ่าวจักรพงศ์ครับให้ไลน์หาบ่าวจักรพงศ์ครับนี่ครับขั้นตอนเครื่องตำปลาครับคลุกเข้าไปครับ มีหอยมีผักกันจองครับ มีหน่อไม้ดองครับมีผักดองครับ ต่อด้วยมะละกอครับครึ่ง บ่ต้องเต็มกำนะครับกำยุบๆจักหน่อยมาใส่ กะเอานะครับ โอเคใส่ปูลงไป ใส่บักหุ่งลงไป ต่อด้วยขนมจีนครับพี่น้องครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ไงโอเค ตามด้วยหอยดองครับ จวดโอเคครับหอยดองก็ช้อนหนึ่งครับ ครับต่อไปตามด้วยถั่วงอกครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คลุกจักหน่อยเสร็จเลยครับ เดี๋ยวนะ ไปละ ครับครับตำปลาครับเสร็จแล้วครับง่ายๆครับจากร้านบ่าวจักรพงศ์ครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกแซ่บครับผู้ใดอยากได้ปลาแดกนัวครับให้ทักหาบ่าวจักรพงศ์ครับให้ไลน์หาบ่าวจักรพงศ์ครับขอบคุณครับคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับบ๊ายบายสวัสดีครับ